อา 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 อี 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 อี
อี
อือ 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 อู อู
โอ โอ โอ
ครับแค่นี้เองไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่ก่อนจะมาออกเสียงอย่างนี้ได้นะครับก็แบบฝึกหัดนะว่าให้หลายๆรอบดูหลายๆรอบนะครับ ถ้าใครอยากเก่งสั่งตำราเรียนมากับอาจารย์ธนกฤตใสๆนะครับเอาไปไว้อ่าน เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเจอกันอีกครับชั่วโมงนี้สวัสดีก่อนเอาไว้แค่นี้ครับ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000% สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศอาจารย์ธนกฤตศรีใสโทร 0825417999 หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่อาจารย์ธนกฤตศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000%สนใจโทร 0825417999 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ